มาครับวันนี้เรามารู้จักโครงสร้างของหลังคาปั้นหยากันนะครับ เราเริ่มที่เสาก่อนนะครับ เสา ที่วางอยู่บนเสานะครับ ที่เราเห็นเป็นสีน้ำเงินอันนี้นะครับ เราเรียกว่าอาเส ที่พาดอยู่ระหว่างอาเสนะครับ เป็นคานซอย นะเป็นคานซอย สีฟ้าอ่อนนะครับ เราเรียกว่าขื่อ ที่วางอยู่บนขื่อนะครับ สีเขียว นะครับ เราเรียกว่าดั้ง ที่วางอยู่บนดั้งนะครับ เราเรียกว่าอกไก่สีแดงนะครับ อกไก่สีแดง ที่พาดอยู่ระหว่างอกไก่สีแดง กับอาเสสีน้ำเงินนะครับ เราเรียกว่าจันทัน นะครับ เราเรียกว่าจันทัน มีจันทันบางตัวนะครับ ที่พาดอยู่ เป็นแนวระนาบทำให้เกิดสันขึ้นมา ตรงนี้เราเรียกว่าตะเข้สัน จันทันบางตัวที่พาดนะครับทำให้เกิด เป็นราง นะครับ เราเรียกว่าตะเข้ราง ซึ่งตัวตะเข้รางนะครับ เราจะใส่รางระบายน้ำเข้าไปด้วยนะครับ เวลาฝนตกมา ตัวนี้ก็จะช่วยระบายน้ำ ที่วางอยู่บนจันทัน เราเรียกว่าแปนะครับแป ที่วางอยู่บนแปเราเรียกว่ากระเบื้อง CPAC โมเนีย ซึ่งระยะแปอยู่ที่ประมาณ 30 เซนติเมตรว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ พิมพ์มีประโยชน์ให้